ทศพิตรราชธรรมหลักธรรมสิบประการของพระราชาที่ปร,ประชาน้อมนำมาปฏิบัติได้ทำข้อที่สี่ความซื่อตรงความซื่อตรงคือการประพฤติต่อตนเองและผู้อื่นด้วยความจริงใจซื่อสัตย์สุจริตไม่คิดคโกงหรือหลอกลวงผู้อื่นรวมั้งการซื่อตรงต่อเวลาหน้าที่และความดีด้วยผู้ที่ประพฤติตนด้วยความซื่อตรง จะมั่งคั่งดมิตรที่จริงใจลูกหลานก็ภาคภูมิใจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงตั้งสัจจะที่จะเป็นร่มโพร่มใส่แก่ประชาชนของพระองค์และได้ทรงบำเพ็ญพระราชการณียกิจเพื่อประสบนิกรของพระองค์มาโดยตลอดสมควรที่ประชาชนชาวไทยจะยึดถือเป็นแบบอย่างเพื่อสร้างสังคมที่มีความมั่นคงทุกหยาดเงือเพื่อประโยชน์สุขวงประชา ขอเชิญชวนชาวไทยร่วมถวายความจงรักภักดีด้วยการประพฤติตามทศพิธราชธรรมหลักธรรมสิบประการของพระราชาที่ปวงประชาน้อมนำมาปฏิบัติได้เป็นหลักในการทำความดีตามรอยเบื้องยุคลบาทด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มบริษัททรูคอ o r p o r a t i o n นจำกัดมหาชน